นี่คือกอหน่อไม้โจดพี่น้อง ใบมันเป็นแนวนี้ ต้นบ่ใหญ่เป็นเป็นพุ่ม ข้างในกอมันก็สิเป็นแนวนั้นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเขาไปส่องเบิ่ง นี่คือหน่อหน่อไม้โจดพี่น้อง หน่อไม้โจด อัน เป็นหน่อไม้ที่กินแล้วบ่ผิดกรรมเพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น อ่าสอนมาเป็นตัวทอดมาเออหน่อไม้อันนี้มัน แม่ม่าน อันแม่ลูกอ่อน กินแล้วเอ่อบ่ผิด บ่แพ้ เนาะอันนี้ก็หน่อใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ลองหักเมื่อ ต้มเบิ่ง โอ้ยก่อนเข้าไปหักสูงโพดเนาะพี่น้อง นี่เนาะลำเบิ่น ก็สิเป็น มื้อนี้ฝนตก ดงก็สิเปียกแหน่นิดนึง ยุงก็หลายเด้อยุงยุงลาย